รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรามาติดตามให้กำลังใจผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่างกายที่แก่ชราไม่อาจบดบังหัวใจอันยิ่งใหญ่ที่มีให้กับคนในครอบครัวได้ วันนี้เราจะไปติดตามให้กำลังใจเธอกันครับ
เรียกจะได้ไม่ต้องร้อง วางไว้วางไว้ ครอบครัวยายมีทั้งหมด8คนค่ะ มียายแล้วก็มีลูกชาย2คน ลูกชายคนเล็กก็มีลูก3คนค่ะ ที่นอนอยู่กับยาย พี่สาวคนโตอะค่ะ เป็นอัมพาตเป็นเบาหวานแล้วก็มาช็อก เบาหวานขึ้น ความดันขึ้นประสานกันนะคะ ก็เลยช็อก ก็เลยเป็นอัมพาตเลยค่ะ เป็นอัมพาตมาประมาณร่วม10 ปีแล้วค่ะ ก็ลำบากนะก็สุดๆแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว บางทีเงินติดตัวแทบไม่มีอะหนู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
คุณเอกพันธ์ครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ตรงไหนครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอรุณอมรินทร์ครับผมวันนี้เราจะมาให้กำลังใจกับคุณป้าคนหนึ่งนะครับซึ่งชีวิตของคุณป้ากับพี่สาวเนี่ยพี่สาวนอนติดเตียงแล้วคุณป้าก็มีภาระเยอะแยะมากมายเขาจะดูแลพี่สาวยังไงชีวิตเขาจะเป็นยังไงเราไปให้กำลังใจเขาดีกว่า
อยู่กันกี่คน
8 คนครับ
8 คนทางนั้นไปเลยครับ
ไปให้กำลังใจเขาครับ
เหนื่อยค่ะ เพราะเราไม่มีบุญไม่มีวาสนาที่ว่าเกิดดีกว่านี้หน่อย <laughs> แล้วแต่โชคเราค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับคุณป้าสมทรงนะครับเป็นเจ้าของต้นเรื่องนะครับอยากให้คุณป้าสมทรงเล่าถึงชีวิตณตอนนี้มีอยู่กันกี่คน
ค่ะ อยู่กัน8คนค่ะ
8 คนเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้โหครอบครัวใหญ่มากนะ8 คนนี่
เด็ก3ค่ะ แล้วก็คนป่วย
แล้ว คนป่วยคือ
ค่ะ สมจิต
คุณสมจิต
ลูกเขามี2คนค่ะ คนหนึ่งก็คนเล็กเขาอะตายไปก่อนเป็นนี่ค่ะมะเร็งเม็ดเลือด แล้วก็มาอีกคนหนึ่งเมาแล้วก็ตกน้ำตายเนี่ยใต้ถุนสะพานคลองมอนนี่เองค่ะว่าถึงยายถึงต้องมาทำให้เขานี่ก็ต้องทำทุกอย่างอะค่ะ ตั้งแต่ล้างเช็ดเนื้อเช็ดตัว แล้วก็ล้างไต ฉีดด้วยนะฮะ ฉีดเบาหวานอะอยู่เฉยๆนอนหงายนอนหงายเนี่ยเช้ามาก็ต้องเปลี่ยนน้ำไต เข็มปากกา
แล้วก็รายได้หลักๆก็คือ
ยายทำก่อสร้างอะค่ะ
คุณยายสมทรงทำก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
ยังทำไหวเหรอ
ไหวค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
60ค่ะแบกปูนเป็นลูกๆก็ไหวค่ะ
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ใช่ไหม
ทำอยู่ค่ะ
ได้วันเท่าไหร่ฮะ
300ค่ะ
วันละ300 ทำทุกวันหรือเปล่าบางวัน
ค่ะ ก็แล้วแต่จังหวะไม่มีมาเป็น2 เดือนได้แล้วค่ะ ออกไปทำงานไม่ได้เจ้าของบ้านเขาก็สต็อปไว้ก่อน ยังไม่ให้ทำค่ะเขากลัวติดโควิดก็เลยก็รับจ้างขี่จักรยานสีเหลืองกันนะลูก รับจ้างไปซื้อของมั่งอะไรมั่งก็ได้10 20เอาอะไรป่ะพี่แม่อาม เอาน้องหนูเอาอะไรเปล่า ไม่เจอ เอาไม่เอาค่ะ แกงไก่ เนี่ยค่ะอย่างนี้ก็ได้20 บาทมั่งอะไรมั่งค่ะ
อาหารที่จะให้คนป่วยนี้เราเป็นคนจัดการหรือว่าให้
เราจัดการเองค่ะ
ใคร ทุกอย่าง
ทุกอย่างอ่ะก็ซื้อโจ๊กเป็นโจ๊กกระปุกมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ค่ะก็มาป้อนแล้วก็พวกต้มจืดอะไรแบบนี้เขาจะกินได้
โอ้โหนี่ดูแลแบบว่า
ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่เท้าจนยันหัว
แล้วครอบครัวของพี่สมทรงไม่มีเหรอ
ก็
สามีเสียไปแล้ว
แฟนตายไปแล้วค่ะ ค่ะเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกลูกก็โตหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
โตหมดแล้วค่ะก็มานั่งเลี้ยงหลานต่ออ
นั่งเลี้ยงหลานต่ออีกี
ก3 คน
อ๋อเพื่อจะเปิดโอกาสให้ลูกๆเนี่ยไปทำงานเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ ค่ะค่ะ มันเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะต่างคนก็ต่างไม่มีอาศัยเขามากมันก็ไม่ได้ค่ะ ต้องอาศัยตัวเองก็ลำบากนะก็สุดๆแล้วเหมือนกันค่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วบางทีเงินติดตัวแทบไม่มี
แล้วนี่ร่างกายของเราไม่มีโรคอะไรเลยเหรอ
ก็ไม่เคยตรวจค่ะ
ไม่เคยตรวจแต่ก็ยังอยู่ดี
แต่ก็หาไม่น็อกไม่อะไรทั้งนั้น
เพราะเราทำงานหนักมา
ค่ะ
ตลอดชีวิตใช่ไหม
ก็เลยไม่เป็นอะไร
บ้านเนี่ยเราเช่าหรือเป็นบ้านของเราเอง
บ้านเราเองค่ะ
ผมไม่ต้องเสียค่าเช่าเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ
ไม่ต้องค่ะ ค่ะ เนี่ยแหละยายนอนตรงนี้แหละก็มุ้งก็ครอบลงมานี่เลยก็ยากันยุงนะคะตัวตรงนี้อันตรงนี้อันมันทำอะไรไม่ได้หลังคามัน ยากปิดแล้วก็เอาผ้าซ้อนอีกทีค่ะกันกระเด็นแรกๆเอาเรื่องเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้มันชินแล้ว
ครอบครัวเราเยอะขนาดนี้มีบางวันไหมขัดสนไม่มีข้าวเลย
ก็มีค่ะ
บางวันเอ้ยเราจะไปหาที่ไหนเราจะเอาพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรกินมีไหมครับ
ค่ะ ก็ มีค่ะก็บางทีไม่มีก็ข้าววัดอะค่ะ
ข้าววัด
วัดหน้ากลางค่ะ
ก็เดินเข้าไปเอาเลยวัดหน้ากลางด้วยวัดเทวันด้วย
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่ทำให้ชีวิตของป้าสมทรงเนี่ยก้าวผ่านจุดนี้มาได้อะไรคือแรงบันดาลใจอะไรคือทำให้เนี่ยทุกวันนี้สามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างนี้ได้
อ๋อก็ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะก็แบบ พออาศัยได้ กินได้ใช้อะไรไปวันๆหนึ่งอะ
วันหนึ่ง
ได้ดูแลคนในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่อะไรมากมายกับชีวิต
ค่ะ ไม่อะไร ไม่อยากไม่เรียกร้องอะไรมากมายอะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้มา ให้กำลังใจคุณป้าสมทรงและครอบครัวนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้ทางรายการนะครับจะมอบนะครับเงินนะครับเงินสดให้ 10,000 บาทครับเอาไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
และถุงยังชีพ1ถุงนะครับเอาไว้ให้พี่สมทรงนะครับไว้ต่อสู้ชีวิตนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ เชื่อนะฮะเชื่อในความมุมานะของคุณสมทรงนี้นะครับเป็นผู้หญิงที่แกร่งมาก
อย่างป้าสมทรงเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้คนที่กำลังที่คิดว่าท้อแท้กับชีวิตได้มีกำลังในการต่อสู้ชีวิตต่อไป
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอขอบคุณเรื่องราวชีวิตของนางสมทรง ยศมาดี และหัวใจที่เข้มแข็ง ถึงแม้ว่าจะลำบากยากเข็ญสักเท่าไหร่ แต่เธอก็พร้อมจะฝ่าฟันทุกความทุกข์ยากไปให้ได้ เท่าที่แรงกายแรงใจของผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้